โอ้
อืม
เปิดมานอนนั่งดินครับพี่น้อง อืม
โอ้
มีหนอเด้อครับนี่
อื
โอ้
ม
ย แต่ เนี่ยไม่นอนแหนงน้องใหม่หรอกพี่น้องอุ้ยพุ่นแหนงนึงเหมือนงามเลย โอ้ย
โอ้ ย
นี่ครับ
โอ้
อื
ย
ม
คุณอ่ะ
อ่าเพิ่นที่ละ ได้เบิดครับพี่น้องน้ำขอเพิ่นนี่
สวัสดีครับผมมาพอกับสองบ่าวอยู่ในป่าหน่อไม้อีกแล้วครับผมมื้อนี้
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม พาพี่น้องมาหมุนขอไผ่ก็ครับมื้อนี้ มื้อนี้มาอีกฝั่งหนึ่งครับคนละฝั่งมูลเนาะ นี่ อุ้ยยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง
หลายแห้งครับผม
เมียนครับผมนี่ อุ้ย
อืม คนละปลากันเด้อครับผม
เมียนครับ โอ้ย
โอ้ยบ่ว่าหลายใหญ่ห้างจวดเลยครับผมบัด
เมียนครับผม
โอ้ย
พุ่นมาทางพุ่นมันครับ
เต็มลำยังไง
ได้เบิดครับพี่น้อง เอาก่อนสองบาทก็มาเอาอยู่นี่นะครับ จวดๆไปเลยครับพี่น้อง
โอ้ย คุณอ่ะ
อ่าเพิ่นที่ละ ได้เบิดครับพี่น้องน้ำขอเพิ่นนี่
กินน้ำขอเอาครับผม
เนียนครับ ตรงนี้ครับ โอ้
พาแต่พี่น้องมาหาหน่อไม้เนาะเบือนสิไปซ่อมเบิ่งเห็ดอยู่ครับผม
บาไปหลายมือแล้วครับถ้าคุณก็เคย
แม่นครับ
มืออื่นต้องไปซ่อมมึงเหรอครับ
เดี๋ยวกลับบ้านไปสิถ่ายวิธีปอกให้เบิ่งเด้อครับผม
เมนครับผมว่าสิปอกแนวไหนเนาะเอาแนวไหนครับผม
แม่นครับบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อแล้วครับ
กอเดียวได้ครับนี่
เอ้ย ปลาบานครับผมทางนั้นก็มีหมอลำครับผมได้ยินเสียงตื้อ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 
ก่อนนี่ก็มีบ้าง
ระวังระวัง
นี่ครับแต่ละกอขึ้น
อืม แกงแซ่บแซ่บเนาะบ่าวเนาะ
หลายแฮะ โอ้ยเมื่อคืนนี่สดกวดกวดครับ
<laughs> ทั้งยามเช้าทั้งยามแลงเลย
เมียน
นี่ครับ ไปนี่ก็สิไปต้มผักขี้เหล็กให้เบิ่งครับผม
เมียนครับ นะครับพี่ครับ
นำสองบ่าวมากครับผม โอ้ย
นองไงนออวบแม่งครับทั้ง
แหนงบ่แม่นอ
เออแหนง นี่ครับที่หักไปแล้วมันก็แตกขึ้นน้ำตานี่ก็ได้คือเก่าเด้อครับนี่
ปาดออกก็ได้ตัวเบา
ไปออกให้เพิ่นแตกมาใหม่เนาะ
แม่นครับ แล้วก็แตะออกมา
ตายแห้งพี่น้อง
ผลข้างผมก็มีครับ โอ้หลายเติบอยู่เด้อ
ของนี่แห้งหลาย โอ้ยยิบยิบ
อู้
เหยียบนอเหยียบแหนงข่อย
ฮะ
เหยียบแหนงน้ำมัน
เข้ามานี่ยัง
ข่อยข่อยอยากแหนงแหนงน้ำมันข่อยหัก
ตกใจ
ไป แต่งออกครับ
อืม
แต่ละกอนี่ได้เป็นซ้ำเป็นซ้ำนะครับ
ว่าในหมอใหญ่เลยเนาะ
เมียน หมอบักไงนะครับ กินแต่ย่ำขึ้น จนหอนย่ำสาว
จะ สอดแจ้งครับ เหยียบไม่เหยียบนอนนี่ครับ
เดี๋ยวมาเป็นกำผาเนาะมึงละ สุดนอนนี่
ไหน
อยู่กอผมครับ
เอ้าไม่ได้เอาบ่
ลืมเอา นี่ครับ
คุณบ่าวถ้าคุณได้บ่ แหนงก่อเพิ่นครับผมได้บ่
โอ้ ได้ได้ได้
ได้อยู่เนาะ ระวังน้ำ ได้บ่
เดี๋ยวนะปองเข่าก่อน
ค่อย มีเด้อข้างในพี่ เขามาได้บ่ เด้มือเขามาหา ท่านออกว่าหลายครับมีแต่แหนงทำไมจิ้มแขว
เนี่ยนะครับ
นี่ครับ เมื่อวานนี่ มีแต่หน่อใหญ่ๆเนาะมีแต่แหนงอวบ
แม่นครับ
ๆอันนี้บ่ปานใดครับ
ทางนี้เพิ่นยังบ่ทันขึ้นก็หลายเนาะ นะครับ
งวดก่อนก่อนนี่หลายหลายครับ
แม่นครับ
งวดนี้ก็พอได้เล่มอยู่ครับผม
ข้างใน
อู้ไงครับ
คนกลุ่มมโนเลยบัด หน่อไม้แหนงอะไรเพิ่นขึ้นก็มีหลายหลายอยู่ครับ
ตัวแน่นอนหนึ่ง นี่ว่าแหนง อืม
เสียงครับโป๊ะโป๊ะเลยครับ
นั่นเห็นอยู่
ฮะ
ไหนวะ
นี่บ่ มันสิได้อยู่บ่บ่
ไหนอยู่
โอ้
อืม
เพิ่นว่านอนนั่งดินครับพี่น้อง อืม แต่งออกก่อนครับ
โอ้หลายเติบ
ได้เบิดเลยนี่ อืม
มันแตกงาหลายเนาะแตกแหนงออก
แม่น แตกงา ทางปุ่นมาเนาะ พี่ มันแตกออกได้เบิดแล้วครับนี่ อืม
อุ้ย หักพรวหักพรวเลยครับ
แม่น พี่น้องเพิ่นก็บ่ได้หากินทางนี้เนาะ
เนี่ยมันก็บ่ฮู้ว่ากินได้เนาะ
แม่นเพิ่นสิคร้านปอกหรือบ่จักบุ
มันว่าถ้ากินหน่อเอาดีกว่า
แม่นโอ้ยขอเวลานอนมันออกเดี๋ยวโอ้ย จะจังครับ แต่สองบ่าวก็บ่ได้อยู่ครับผมหาเก็บเห็ด
เห็ดออกกันเนาะช่วงนั้น
แม่นครับ
สองบ่ก็บ่ได้สนใจน้องใหม่ปานใดครับ
นอนบ่ค่อยแซ่บเท่าแหนงหรอกครับพี่น้อง นี่ แต่ละกอครับ
อืม มันหมานครับผม เป็นลายเติบอยู่มาข้าวเดียวครับผม ต้นนี้ก็สิเป็นต้นมาใหญ่เด้อครับผม
อืม
อาจจะเป็นคลิปบ่ยาวจังไง
ตัวที่กัน
ระวังตา
สิระวังตาระวังฝุ่นนะพี่น้อง
ให้ก็ว่า พี เอ็ม สองจุดห้าได้ครับ
ฝุ่นหลายหลายครับ
พี่บ่าวแนวไงทึ่ง
ไผ
ค่อยๆลุกขึ้นเด้อ
โอ้นั่นบ่
แม่นแม่น
เอาไปบ่เนาะ
ได้ปะ ได้เนาะ
ได้ครับ
ขอยังเตะนี่ พี่ครับพอพี่ นี่บ่ข้างในเห็นดิ ข้างในเห็นดิ
อยู่ทางในก็มี สิหาป้องเขา อ๋อ คือหาเป็นท่อนไป นี่ครับ อืม เงาไว้เนาะ
แม่นครับ นี่ครับมาก่อเทีย
คุณบอกโอ้หลายต้น
โอ้ ระวังขวดเจียวด้วยป่ะโอ้ยนั่นระวัง ย่างเขาเติบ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 เลย
สองแหนงมา
เป็นท่าของตัวนี้
เจ๊โอ้คุณเนี่ย
อะไร เอาไปปอกที่บ้านครับผม
เมนครับ ต่อปอกไปเลยนี่ ปอกได้อยู่แล้วครับพี่น้องแต่เพิ่นสิเหี่ยว
ครับ
ก็เลยต้องเอาไปปอกอยู่บ้านเอาครับ เนี่ยไม่นอนแหนงน้องใหม่หรอกพี่น้องอุ้ยคุณแหนงนี่เหมือนงามเลย โอ้ย
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้
โอ้ย
ย แปลงไปนำครับผม โอ้ย แห้งแห้งเลยครับผม
เมียนครับ อู้ ทีนะครับพี่น้อง โอ้ย พี่ข้างในก็มีครับ
อืม
เบิด สี่หาแหนงครับนี่
ลำงามๆครับผม
แม่นครับ
พูดได้
อวบๆเลยเด้อพี่น้องนี่
โอ้ย
มีหนอเด้อครับนี่
อื
โอ้
ม
ย แหนงครับแหนง นี่ ปีแหนงหนึ่งบาท ครับ
เรียบร้อย แหงน้ำดินครับ
ในเบิดครับ นี่ครับ
อืมได้หลายเติบอยู่เนาะ
โอ้นี่เป็นหมอกแกงคือเขาครับตรงนี้
ครับผม มาวันนี้พาพี่น้องมาสำรวจโคกสำรวจป่าครับผม
แมนครับผม
เอ๊ะเอาไม่พี่น้องเบิ่งกันหน่อยครับ ออกมาจากหลังก้อนเป็นไง
<laughs> แต่ที่ว่าหมานเติบด้วยครับพี่น้อง
คุณว่าไปโฮมพุ่น ใช่หรือว่ามากโฮมเนาะ
คุณ พี เอ็ม สองจุดห้า เบิ่งครับสิได้หลายเป็นได้ครับพี่น้อง โอ
โอ้้
นี่บ่แม่น
ลำงามๆครับผม
แม่นครับ
ไอ้เสียไปถ่ายคลิปปอกให้พี่น้องไอ้เบิ่งอีกคลิปหนึงเลยครับผม
แม่นครับไปปอกที่บ้านครับ
ไปถ่ายกันอยู่บ้านเนาะครับผม นี่แหละครับผมยอดที่ได้ยอดที่มานครับ มาข้าวเดียวเนาะเพราะว่าเพิ่น เพิ่นจุดบ่หลายครับฟังนี่
แม่นครับ
ครับ
ส่วนนี้ก็ กระจูดหลายเติบอยู่ครับแต่เพิ่นบ่ทันออกครับพี่น้อง
ครับผม
ต้องรอประมาณสี่หามื้อครับส่วนใหม่จังสิออกครับผม
แม่นครับผมนี่ละ
หมานเติบครับ
เนี่ยครับผม สำหรับคลิปมื้อนี้สองบ่าวกะขอฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับกะคลิปบ่ยาว
ครับผมสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไปพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่มื้ออื่นมาลุ้นกันว่าสองบ่าวสิพาไปลงทุ่งหาหยังครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
มาพุ่งสวัสดีครับ อ่ะมื้อใดก็สวัสดี
<laughs>
สวัสดีครับผม อ่ะสองบาสิกลับบ้านแล้วครับ
ไปพอกันอยู่บ้านครับผม